สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับจะมาตามเลขปู่ 38 ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะปู่ครับ สาธุครับผมเนาะ ปู่ ถามเนี่ยครับผม งวดที่แล้วมันบ่ครับผม ฮะ
หมานเนี่ยหมานจะหลุมบ่จักมามึงออกเลยมา
ฮะ
มันรุ่นว่าสิจังสิซื้อว่าซั่นเลยบ่ได้ซื้อซั่น
มันบ่ปู่
ได้แต่ลูกสาวเนี่ยได้
ตัวเลขปู่
9,500 62
62อ๋อ
62
62ติปู่
37ปูมันบ่ได้เอา
บ่ได้เอา37
ปูตัวร่องเนาะ
ปู่ว่าสามดับล่างนี่ปู่
นั่นแหละเมื่อปูบ่ได้เอานี่
เห็นบ่เห็นบ่บ่เชื่อผมเห็นบ่ <laughs> ปู่ว่าครับผมเนาะ
2กับ3นะปู
2กับ 3ปู่ว่า3ดับล่างมานี่เอาแค่2ปู่ให้72ครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่แต่ว่าปู่ให้เลขวิ่งเขาเด้อครับผม วิ่งล่าง7นะครับ
วิ่งล่าง 4งวดนี้
<laughs> ฮะ
4
มันมาปู
ตัวติดมัน0กับ1
วิ่งล่างสิ
4 1 4 0ลองตัวนั้น
แมนบอ
ว่ายบ่ผิดดอก
ครับผม
บ่ผิดดอกสองตัวนั่นเอาไปใส่เลย0กับ1น่ะเน้น1อ่ะ
0กับ1เดือน1
นั่นแหละ
แมนบอปู
3 4 5ก็4ตัวเดียว
เห็นบอกงวดที่แล้วนี่เดือน2บ่เอา3งวดนี้ 0กับ1
มันถึงได้ยังไง มันถึงได้ยังไง
เห็นบ่
เฮ็ดตัวร่องวะมันถึงตัวร่อง
ผมบอกปูแล้วว่าอย่าเอาวะผมว่าเอา3ผมว่าเห็นไหมครับผมเนาะ งวดที่แล้วผมมาหาปูว่า
บ่ผิดดอกสองตัว
2กับ3เด่นที่2 3ดับล่างเพิ่นว่าปูว่า <laughs> 3มาล่างครับผมออก37ล่างครับผมเนาะ
บัดนี้0กับ1เอา1
เห็นว่าปู
แม่น
แม่นบ่ปู
บ่ผิดดอกสองตัวนี่
0กับ1เอา 1
นั่น เอา1ตัวเดียว
ตัวเดียว
หลักสิบมันก็3 4 5เอา4ตัวเดียว
ใส่ปูหลักสิบปูแม่นบ่หลักสิบล่าง
ว้าย บ่ทันผิดจะเสียสูนี่
แม่นบ่
นี่ผู้เอามาใส่นี่มันเต็มเบิดแล้วหัวนั่น
หลักสิบ3 4 5
นี่ นี่ เอา4ตัวเดียว
4ตัวเดียว อันนี้
นี่มันใช่0กับ1
0กับ1ครับผม
ไปเทียบ
3ครับปู3บวก7เป็น0เตี้ย มาได้เด้มาได้เด้ปู
มาได้ แต่ว่าเอาร่องไว้
<laughs> เห็นบ่งวดที่แล้วปู9บวก4เป็น3มา3กับผมเนาะ
นั่นแหละแต่ว่าร่องไว้
ลองไว้
นั่นถืออยู่
ครับผมปู
คนถืออยู่ นี่0กับ1บัดนี้
0กับ1มาใส่4ตัวเดียว
ใส่4ตัวเดียวนี่
ให้เป็น41บ่ปู
4 1 4 0ร่องไว้ตัว
40 ลอง40ไว้
เลขลำคู่งวดนี้
ลงคู่จะปู
นั่นแหละหลักสิบคู่
หลักสิบคู่ ครับผม
ไผบ่ถือคู่มันก็บ่ถือแล้ว
แม่นบ่ครับ
ง่าย <laughs> ผู้ไรมานี่มันถือตลอดเลย
แม่นบ่ครับผม
โอ้ถือดี
หลักสิบล่าง3 4 5
ถือที่ดีสุดนี่บ่ทันพีเส้น
<coughs> ครับผม
เอาสี่ตัวเดียวเลขคู่
เลขคู่สี่ตัวเดียว บนในปูในปู
บนกัน นี่เด้
ใส่ปูบน
นี่สูตรนั้นผิดแล้วสูตรนั้น
ครับ
นี่สูตรนี้นี่สูตรสองนี่มันผิดนี่
ครับ
นี่9490เอา90ตัวเดียว
ครับผม บนที่ปู
<laughs> นี่บน
90 ตัวเดียว
โอ้ถือดีสูตรนี้ก็ถือดี
แม่นบ่ครับผม
โอ้ยถือดีสูตรนี้ ถือ62หัน
อ๋อ
ถือ620
ครับผมปู
นี่สูตรบัดนี้ก็จะถือ90
เอาปูหลักร้อยบ่เลย
490 เออนะ
หลักร้อย
นะ
อ๋อหลักร้อย912
ใช่ไหม
ครับผม
ใจตัวนี้รถนี่ หลักร้อยมันบ่ทันปานใดดอกแต่ว่า มันถือดูหลายกออยู่แต่ว่าแฮงบ่มั่นใจไปเลย
ครับ
นี่เอาตัวนี้เลยนี่สามตัวมาอยู่นี่
3 4 5 9 0เดปู
นั่นแหละ
มาครบ
490
บน
490หมด
490เลยบน
ผมมา94จังซี่ก็ได้นะ
ครับผม
ว่าถือ62สูตรนี่
<laughs> ครับผมปู
ลูกสาวก็ถือสูตรนี้แหละมัน
อันนี้สุดไหมปะปูดิ
สูตรนี้มานำกันอยู่ปูแห่งบ่ใส่ดูมันเบิ่งสูตรมันถือบ่เศร้านะ
อ๋อ
อันนี้ก็ถือคือกันแล้วสูตรนี้บัดนี้ประจำสูตรนี้ประจำบัดมันเบิ่งมันเข้ากันเข้ากันนั้นบ่เข้ากันบ่หั่น
ครับผม ครับผมปู วิ่งบนนี่ปูบนนี่ปู
สูตรนะ วิ่งบนก็9แล้ว
เก้า
แม่น
วิ่งเก้าครับผมเนาะ วิ่งล่างเด่นหนึ่งรองศูนย์
นั่นแหละ
ครับผม
ใช้ซี่ตัวเดียวนี่
สี่ตัวเดียว
ผู้มาคู่กันใช้ได้2 1 4 1 6 1
อ๋อ 8 1
นี่เลย8 1 ตัว
ถ้าว่าปูมักสี่แต่ปูหลักสิบได้3
ปูมาคือตัว
4 5 ครับผม
แต่ว่าปูสิ
FC ทางช่องครับผม
ร่องไว้คือเก่าน่ะชุ่มนั่นก็ได้แต่ว่ายังเกี่ยวตัวนี้
ครับผม เพราะว่าหลักสิบปูนี่ได้มี3 4 5ครับผมตัดสามตัดหาออก
นั่นแหละ
แล้วมีเลขคู่ตัวเดียวนะปูเนาะ
ตัวเดียว
เลขคู่มีแค่สี่ตัวเดียว อืม ครับผม
โอ้ถือดีสุดนี่
มันบ่ปู
ว้ายแต่พี่จักเจียน
ก็ผ่านเทีย
บ่มันขาดจักเออนี่
หลักสิบล่างนั่นน่ะ จังหวัดละปูจังหวัดเหรอหลักสิบล่าง
โอ้ 28 30ล่ะนี่
ป้า
บ่ผิดจักเสีย
20 30งวดหลักสิบล่างบ่พลาดนะ
บ่ผิดจักเสีย
ครับผม
นี่
บ่พลาดปูบาครับผมเนาะ
ว่าหันก็ถือ 3หันปูว่ามันนั่นก็ได้
งวดที่แล้วก็ถือสาม เพราะว่าปูดับสามมาสาม
<laughs> ปูบ่ <laughs> นี่สูตรนี่บ่ใช่ผิดอันนี้เด้อแต่ว่าลองไว้บอกเบ้าเฒ่าอยู่
<laughs> ครับผมปู
<laughs> บอกเบ้าเฒ่าลองไว้นะแต่
ครับ
ตัวมันมามันเฮ็ดเส้นที่นึงแล้วตัวนั้น
ครับผมปู
นี่ตัวนี้เสียมันเฮ็ดเส้นถึงเด้อ
อ๋อ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมปูมามาดิ
เอาเขียน
เขียนให้ FC ทางช่องครับผม
ใส่เลย
ปู่38บน ล่าง บนวิ่ง9ที่ปู
บนวิ่ง
บนวิ่ง9ครับผม จับคู่ปูนี่ปู
9 กับ 4 90 490
ฮะ 490สองตัวที่ปูนี่
90 94นั่น
90
90 94
94เอาว่าปูนี่40นี่
40มันเอาไปทางล่างเลยว่ะ
อ๋อ40ล่าง
40 41
เด่นที่490 90ล่างวิ่ง0กับ1ครับผม นี่ครับจับคู่ทีนี้ จะได้ปูจับคู่ล่าง
41จะร่องกับ40ไปส่วน
41 40
ผู้อยากเอาก็เอามาใส่หนึ่งก่อน เด็กคู่21 61 81
ครับผม
โจนะ
คือว่าเอาคู่หรือปูเนาะ
เอาคู่แล้ว
ถ้าใครชอบล่างครับผมเนาะปูวางวดนี่เป็นคู่ครับผมเนาะแต่ว่าหลักสิบล่างปูมี3 4 5ปูเอา4ครับผม FC ทางช่องหรือว่าใครชอบ21 61 81นะปูเนาะ
นั่นแหละ
ได้ครับผมเนาะ นี่ครับผม
นี่แหละมีส่วนนี้
มันมาปู
เท่านั้น
ถือใช้บ้างวันนี้ปู
เดี๋ยวบาเขียนไว้ให้ใครจองนะฮะใครจองมัก
อันใด
61 81ไปนี่
แม่นบ่
ล่างมาใส่ขีดนะหลักหนึ่งเอามาใส่1 0 1
มาใส่ขีก
ถ่ายมันนะคู่เอาคู่ลักทิพ
เอาคู่หลักสิบลองนะปูเนาะ
61
ลอง61
81
81
นั่นแหละเท่านั้นพอ
บอกว่าปู21
<laughs> มันออกบูแล้วบ่แล้ว
บ่เอาตีเอานี่ครับผมเนาะ
นี่ส่วน
ลองนี่ครับ61 81เด้อครับผม FC ทางช่องเพราะว่าปูว่าเลขคู่ครับผมอยู่หลักสิบล่างครับแต่ว่าสูตรปูมี3 4 5หลักสิบล่างครับผมปูเน้น41ครับผมเนาะนี่ครับตัวรอง61 81ครับนี่ครับผม
โอ้คือดีเลย
มันมาปูวันที่1/10/67ครับผม นี่ครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม ให้ผมตามปู่ 38 ให้หน่อยนะครับ งวดนี้ปู่ 38 คลิปแรกครับผมเนาะ บนวิ่ง 9 ครับ 490 90 94 ครับ นี่ครับ เน้นที่ 490 90 ล่างครับ เด่นที่ 1 นะปู่เนาะ เด่น 1 นะปู่เนาะ เด่น 1 รอง 0 นี่ครับ ล่างเด่น 1 รอง 0 ครับ จับคู่ครับ 41 40 ครับ แล้วก็ตัวกันนะครับ ตัวรองครับ 61 81 ครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ